ใช่
ใช่เรานะ
ใช่ครับ
นี่นะ เนี่ยเขามีหมายจับนะ ที่ห้าสองสามทับสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นศาลอาญากรุงเทพใต้นะวันที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเขาออกหมายวันนั้นนะ
ครับ
ร้อยเวรเนี่ยที่ทองหล่อเนี่ยเขาเนี่ยได้รับแจ้ง นะเกี่ยวกับเรื่องข่มขืนมีคนไปแจ้งความเป็นผู้เสียหายเข้าใจป่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาอ่ะไปแจ้งความซึ่งหมายจับตัวเนี้ยออกในความผิดฐานอ่าข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ หรือโดยทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิดว่าตนเป็นบุคคลอื่น อันเนี้ยรายละเอียดเราป่ะไม่ใช่แขทอง
ใช่ครับ
บัตรประจำตัวประชาชนเราป่ะนี่นะนี่คือเราเนาะเคยดูจับตามหมายจับนี้ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ครับ
วันนั้นไปทำอะไรมา
กินเหล้าครับกินเบียร์
แล้วไปทักเขาเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับทักเล่นกับเขาครับ
แล้วไงต่อ
ก็เขาว่าเลี้ยงเบียร์เขาก็ ว่าให้ผมไปรับผมก็เลยไม่ไปรับครับ วันนี้เขาว่าจะไปหาเพื่อน ผมว่าวันนั้นผมจะนอนแล้วถ้าไปหาเพื่อน พรุ่งนี้ผมไปทำงาน เขาก็มาหาผม เขาว่าจะไปหา ห้องห้องผมนี่ครับ
อืมแล้วไงต่อ
ครับก็นั่งกินเบียร์กันไปเรื่อยๆครับ นั่ง จับมือกันบ้างครับ
เราไปทำอะไรเขาอ่ะ
ก็จับ นมครับ
จับนม
ครับ
เราไปจับนมเขาอ่ะ เขาเขาเป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
นึกว่าเขาจะยอมนึกว่า ทีนี้เขาก็ไม่ยอม
ไปข่มขืนใจเขาใช่ไหมเนี่ยอ่า
ไม่ แรกๆเขานึกว่าจะยอมนะครับแรกๆไปมาเขาก็ไม่ยอม ผมก็ปล่อย ปล่อยเขา
แล้วทำอะไรเขาอีก
ก็แย่ครับ
แย่ใช่ไหมแย่
อันนี้แย่ครับ
อันนี้แย่
ครับ
นั่นแหละคือการข่มขืนแล้วนะรู้ป่ะ นะ ข่มขืนใจนะ รู้ไหม ทำไม่ได้นะ เป็นสุภาพบุรุษ รู้ป่ะ
ครับ